สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้พี่จิก็ กี่โมงแล้วเนี่ย ประมาณเที่ยง พี่จิกำลังเที่ยงนะ ฝนกำลังตกเลย บรรยากาศดีมากเลยนะที่บ้านมาดาม มาดามกำลังทาสีที่บ้านอยู่ แล้วก็ กำลังจะย้ายบ้าน ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เข้าครัวนะคะ อย่าน้อยอกน้อยใจกันไปนะ อย่าหนีกันไปไหนนะ อย่าเพิ่งเลิกเพื่อนนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็อดใจรอมาดามหน่อย รอก่อน อีกอีกสองสามวันอาจจะได้เข้าครัวทำกับข้าวให้ดู แต่ว่าช่วงนี้ยัง ยังไม่ลงตัว ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาเตาไปตั้งไว้ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ย นี่มาโชว์บรรยากาศที่บ้าน บ้านมาดามน่าอยู่ไหม เดี๋ยวถ้าได้ย้ายเข้ามาอยู่เดี๋ยวจะพาไปเดินชายหาดนะ บรรยากาศดีมากเลย ฝนตกพรำๆ โอเค แล้วก็ ยังไงก็ อ่า ฝาก ช่องน้อยๆของมาดามพี่จิไว้ด้วยนะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะเพื่อนๆขอร้อง อย่าเพิ่งหนีกันไปไหน เป็นเพื่อนมาดามไปก่อน เนาะ คนไหนที่อ่าได้หมื่นสองหมื่นแล้วก็ อ่ามาเป็นกำลังใจให้มาดามหน่อยนะคะ มาดามกำลังจะไต่เต้าไป เอ่อเพื่อนติดตามหนึ่งคนแต่เพื่อน แต่พี่ยูเขาตัดเราไปประมาณสองคนสามคนอะไรประมาณเนี้ย ก็กำลังไต่เต้าอยู่เพื่อนๆช่วยเข้ามาดูมาดามหน่อยนะคะ